รู11-1นะครับ เป็น heat pump ที่สามารถใช้ทำความร้อนให้บ้านในหน้าหนาว แล้วก็ทำความเย็นในหน้าร้อนได้นะเป็นวงจรเดียวกันนะครับ เดี๋ยวดูรูปซ้ายมือก่อน ซ้ายมือนี่ตอนที่เป็น heat pump นะครับ ตอนที่เป็น heat pump เป็น heating mode นะครับ วาล์วตัวนี้จะเป็นตัวกลับทางน้ำยา ลองดู ตอนที่เป็น heating mode นะครับ ตอนที่เป็น heat pump เนี่ย ก็แปลว่า outdoor เนี่ยจะเป็นคอยเย็นเนาะ แล้วก็ indoor เป็นคอยร้อน ก็คอยเย็นนะมันก็จะดึงความร้อนจากด้านนอกเข้ามาใช่ไหมครับ วิ่งมาอัดที่คอมเพรสเซอร์ปุ๊บ ก็วิ่งมาเข้าคอยร้อนในบ้าน นี่ก็ให้ความร้อนในบ้านเสร็จ ก็วิ่งออกไปผ่านวาล์วลดความดัน แล้วก็ไปเข้าคอยเย็นรับความร้อนจากข้างนอกเข้ามาใหม่ อันนี้ก็เป็นโหมดที่ตรงนี้เป็นฮีเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นรูปขวามือ อันนี้เป็น cooling mode นะครับ เป็นตอนที่มันทำหน้าที่เป็นแอร์ คราวนี้คอยที่อยู่ในบ้านจะกลับทางกลายเป็นคอยเย็นแล้วครับ เขาสวิตช์ตรงนี้ครับ สวิตช์ตรง reversing valve นะครับ เห็นน้ำยาใช่ไหมเดิมที่มันเคยเดินอย่างนี้เนาะ พอบิดสวิตช์ปั๊บ คราวนี้น้ำยาจะวิ่งอย่างนี้แทนเนาะ งั้นน้ำยามารับความร้อนที่คอยเย็นในบ้านนะก็กลายเป็นแอร์แล้วไง ก็รับความร้อนเข้าไปเอา QL ไป เสร็จปุ๊บมันก็วิ่งมาเข้าคอมเพรสเซอร์ แล้วก็วิ่งไปเข้าคอยร้อนคายความร้อนทิ้งที่ข้างนอกนะครับนะแล้วก็วนกลับมาผ่านวาล์วลดความดันแล้วก็มันทำความเย็นใหม่นะชุดเดียวกันครับ แต่แค่สลับทางน้ำยานิดนึงก็กลายเป็นสลับกันได้ระหว่าง heat pump กับแอร์นะครับ